ครับผม
ลง อ่าเป็นประธานของกลุ่มไร่แสนดีตำบลหนองขวางอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม
ครับ ก็ หอมใบเตยจะเป็นเขาที่เวลาเวลาหุงกินหอม
เอ่อ แล้วก็ท่านครับผม
อ๋อผมดรทรงพลครับ
ผู้
จาก จากจังหวัดเลย
จากจังหวัดเลย
ผู้ที่เพิ่นประสานงานเที่ยวเขาออกไปทั้งดูไบให้เขาเหรอครับทั้งตะวันออกกลาง
ออกทางดูไบออกทางต่างประเทศอ่ามันมีเขาอันใดแน่ครับเขาอันใดแน่เฮาสิได้ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องบอก
มาเลเซีย
เอ่อตอนนี้กลุ่มเฮานะครับเนาะอ่าสนับสนุนก็คือข้าวหอมใบเตย
ข้าวหอมใบเตย
เป้าหมายที่เฮาอยากจะเฮ็ดก็คือว่าอ่าเกษตรกรเฮาเนี่ยเป็นผู้ผลิต
เขายังก็เขาห้าง
เป็นผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตให้ต้นน้ำคือได้รับรองมาตรฐานอินทรีย์เนาะครับ
เป็นผู้ผลิตเอง ครับ
จากนั้นสิส่งให้ทางสกตเป็นผู้ทำการตลาดให้ครับอาศัยท่านหัวหน้านี่ละ
ครับ
นะครับ
มันมีเขาอันไหนนะครับมีเขาเหนียวดำ
อ่ามีมีข้าวเหนียวดำมี มีมะลิแดงมีมี อ่าเหนียวแดงมีไรเบอรี่มีอ่าแบล็คเบอรี่เขามีหลายตัวอยู่
ครับ ครับ คือหมู่นี้ปลอดสารเคมีแน่นอน
อันนี้ไร้สารครับเพราะว่า
ไร้สารแน่นอนนะครับ
เขาเองเป็นแบบอินทรีย์ครับมีมาตรฐานรับรองจากกรมการข้าว
ครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เอ ซี แฟนคลับเข้าพี่น้องอยู่ต่างประเทศหลายๆท่านนะครับอยากได้สั่งนะครับ
อ่าโลละ
อเมริกาก็สั่งได้
โลละเจ็ดสิบบาท
สวิตเซอร์แลนด์ก็สั่งได้นะครับ
ต่อไปเป้าหมายเฮากับ คือท่านหัวหน้าเพิ่นนี่มาสนับสนุนคือเอาออกต่างประเทศ
ครับ
ให้เฮานะครับ ท่านเกษตรกรเขามีหน้าที่ผลิตในเรื่องของต้นน้ำเฮ็ดให้ดี
นี่กำลังไลฟ์สดช่อง
อ่า บริหารครับเนาะ
อสุขุมอำเภอ Official สู่โลกออนไลน์ครับ
ครับ
ออกทั่วโลกครับ สินค้าแต่ละอย่าง
อันนี้ท่านหัวหน้าเพิ่นนี่คือเขาเขาเหนียวดำมามาแปรรูปเป็นเป็นสังขยา
เขา เป็นสังขยาเป็นของหวานอีสานบ้านเฮาสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ประยุกต์ออกมาให้มันเป็นสินค้า
แอนครับ
ในรูปแบบพาณิชย์เนาะ
ว่า
โอ้หอมเถอะ
หอมไหมเนี่ยหอมไหมครับหอมเขาฮอดกล้องมันวะ
หอม หอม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 กล้องพี่น้อง
เอาหอมเขาฮอดกล้องนะครับบางครับบางสีสันได้ไหมครับเนี่ย
พี่น้องอยู่อเมริกาอยากบ่ข้าวเหนียวบกดำบ้านเฮาสังขยาดำบ้านเฮาสังขยาข้าวข้าวเหนียวดำข้าวกำนั่นล่ะ
ครับ
เออ
เขามีไก่ไข่พร้อมไหมครับ
มีไก่ไข่ครับพร้อม
ไก่ไข่เขาก็มาแปรรูป
โอ้ทุกอย่างผลิตเอง เออ พี่สาวอยู่เยอรมันเป็นยังไงเนาะอยากบ่ <laughs> อยากบ่นี่ลองซิมเบิ่งบ่นี่อืมที่เฮ็ดออเดอร์ไปให้
เออ สั่งอยู่พุ่น
<laughs> เออ
โอนเงินอยู่พุ่นแต่ว่าผู้กินข้าวอยู่เมืองไทย
ครับ อยู่อย่างได้ <laughs> เออเอาฝากไว้นะครับฝากไว้เออ บ้านน้องยางไร่แสนดี
นี่ อันนี้ด็อกเตอร์ มาจากเลยคุ้มคุ้มจังหวัดเลยได้ได้นี่
ครับ
ครับ
เพราะว่าท่าน
ทักทายครับ เอฟ ซี แฟนคลับจะน้อยนะพี่น้องอ่ารายงานตัวเลยครับรายงานตัวเลยครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อ ชาวสิงห์เจ้าหน้าที่สกตนะครับได้มาร่วมงานวันนี้ครับผม
ครับผมครับครับอืม
เดี๋ยวครับผมครับ
ที่เพิ่นมาเอาพันเข่านี่มาจาก
เอ่อถ่ายทอดสดจากช่องลำเพิ่น
เลยคือน้อง
Official ครับ
ที่มาเอาไอ้พันไข่ตัวอย่างเข่าไปไหมที่มาหนา
ผมผมมาเอา เอาเอาเลยเตี๋ยเอาเลยมาเอาเตี๋ย
ที่ที่โทรมาว่ามาเอาไอ้สองโล
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหาท่านที่เขามานะครับสามท่านกดไลค์
ผมก็เข้าใจว่าจังหวัดเลย
จังหวัดเลยครับ
สังขยาข้าวเหนียวดำสังขยาข้าวกำพี่น้องโอ้จะแซ่บหอมงวยๆ
ครับ
โอ้หอนหอนอยู่
ช่วยสี เอ่อ เอาเอาเยี่ยมเยี่ยมไอ้กล้องไม่ผ่านนะครับ
ครับ สินค้าเกษตรต่างๆครับที่ได้มา จำหน่าย ในราคา ยุติธรรมแบบ มือต่อมือบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง อันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของดอนกลอยครับ ซึ่งกับผมอสุขุมบุตรเฉียวครับอสุขุมลำเภอ OFFiCIAL เป็นประธานกลุ่ม เน้น ของกินปรุงอาหารได้ง่ายๆครับมีข้าวคั่วบ้านเฮาพริกป่น อืมพริกแก้วบ้านเฮานี่แหละเบิ่งผู้ขายรถพี่น้องแต่ละคน สวยครับ <laughs> นี่แหละกลุ่มของดอนกอยครับ เอ่ออสุขุมลำเภอ OFFiCIAL หรือว่าอสุขุมบุตรเฉียวครับเป็นผู้บริหารและดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อันนี้แหนมโคสมง่วล่ะพี่น้อง อันนี้ขนมบักตาล ผลิตเองครับ ผลิตเองทุกอย่างผลิตเองจำหน่ายเอง ผู้ใดอยากก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ หรือพี่สาวสิ สั่งเป็นออเดอร์เดี๋ยวผมจะเอาไปแจกน้องๆซ้อมล่ำมือนี่ <laughs> ส่งถึงที่ <laughs> สั่งออเดอร์เขามา <laughs> สมว่าจะเอาไปฝากผู้ใดแน่บอกผมเลยนะครับ เดี๋ยวไปฝากไปเดี๋ยวผมจัดส่งให้ถึงที่ พริกเอ่อพริกป่นข้าวคั่วมีครบ ขนมหวานขนมปักตาล เดี๋ยวส่งถึงที่ครับดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> อ่ามาอีกทางพี่ โอ้กล้วยสมงามเถอะ กล้วยมีแต่หน่วยงาม อันนี้ อันนี้ข้าวเหนียวหมกป่ะครับนี่
ข้าวเหนียวปิ้งครับ
เอาข้าวเหนียวปิ้งบ่แม่นหมกเนาะ
มีหมกเอือ
เอาหนึ่งหมกเอื้อครับพี่
เราทำถึงแดดอันนี้ถึงแดดไม่ได้
แดดมันบ่มันสิเปื่อย
นะครับขนมตัวตัด
อืมตัวตัดพี่น้องตัวตัด
มาตรฐานอย
เอาพี่น้องผู้ใดสิสั่งเป็นออเดอร์เด้อนะ เมื่อกี้สาย ได้ถึงตัดตอนไป อ่ะเริ่มไหมพี่น้องเริ่มไหมนะครับเริ่มเดี๋ยวผมผมจะพาพี่น้องหาเลาะเบิ่งสินค้า เพราะว่าจะเป็นทั้งเสื้อผ้าสำเร็จรูป โดยฝีมือแม่บ้านแต่ละกลุ่มนะครับเพิ่นตัดมา สวยๆนะครับเป็นผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายครับเป็นผ้าฝ้าย เจ้าหน้าที่จาก จากสตคจังหวัดมาหลายท่านนะครับเสื้อผ้าสวยๆ ผ้าสวยๆครับ <laughs> เสื้อผ้า ราคาเสื้อผ้า ราคา
ไปเจอไปแม่บ้านบ่มีคนมักนะ
ถุง
ย่างกายเบิ่งเนาะ
เนาะ
จ้า
ของบ้านใดเนาะนี่
พยัก
อำเภอพยัคฆ์พี่น้องมาจากทางพยัคฆ์เนาะ
พยักค่ะ
ผู้เขียนก่อนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ภาคในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลิกจากนี้ก็จะไปสอบล่ามต่อ
ค่ะ
นะครับลำเพิ่น Official
จ้าจ้ายินดีที่ได้รู้จัก
โอ้มีแต่โตงามๆเนาะเสื้อผ้าผ้าถุงเฮาก็ได้ งามงามพี่น้องงามงาม อันนี้ปลาส้มปลาส้มจากผลิตภัณฑ์ปลาส้ม
มีทอดไม่เสียมาเลยค่ะ
ครับ
คือว่าทอดไม่
ปลอดสารพิษอำเภอวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม ประชาสัมพันธ์ของเลยครับ นี่คือช่องลำเพลิน Official
อ๋อ
ออกทั่วโลกครับ
ฝากฝากของดีว่าปีปทุมในเด้อค่ะ
บอกเลยหาเพิ่นมี หาเพิ่นมีออเดอร์อยากได้ออเดอร์ บอกเบอร์โทรสั่งจังไดขายจังไดบอกเพิ่นเลยครับ บอกเลยบอกเลย
สามถุงร้อยนะคะอร่อยมากค่ะร้อยค่ะ
สามถุงร้อยถ้าอยากสั่งเป็นออเดอร์เป็นของฝากหรือเอาไปขาย
บอกเบอร์โทรได้เลยศูนย์แปดเจ็ดค่ะแปดห้าสองห้าเจ็ดหกสี่ค่ะ
บอกเลย อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสองห้าเจ็ดหกสี่ค่ะ
ครับ ที่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ลองไลฟ์สดครับก็ลองไลฟ์สด
เดี๋ยว
เป็นตาแสบตัวแล้วเนาะ
ยกยกยกก่อน
เป็นตาแสบตัวแล้วเนาะ
สามถุงร้อยค่ะสั่งได้
อืมสามถุงร้อยสามถุงร้อย
สะสดสะอาดค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ตาแสบแต่จ้า
อันนี้มันเผาครับ มันเผามันเผาหวาน อ่าปลาดองปลาส้ม อันนี้แหนมเป็นแหนมปลา ที่บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะครับ มีตะกร้า จักสานโดยฝีมือเองนะครับเป็นพลาสติกที่สายรัดของ มาเมืองสินค้าเกษตรครับ
ไม่ให้
อืมสินค้าเกษตร
มาไล่กันนี่
ก็ท่านได้เอาครับ มายางเลาะประชาสัมพันธ์ซอย
จ้า
ช่องลำเพลิน Official ออกสู่โลก
เออ
ทั่วโลกเลยครับ
ห้อยห้อยเองนี่นี่
อ๋อเอกฝีมือโอ้ฝีมือตัวละเนาะ
จ้า
มาเฮ็ดงามแต่
ดอกไม้กับกำลังที่บาท
อันละสิบบาท ไม่ไหวพระ
ปลูกเองปลูกเองดอกไม้ก็ปลูกเอง
อืม ปลากระเฮ็ดเอาเองวัตถุดิบบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
สุ่ม สุ่มน้ำไม่สุ่ม
อ่าหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง
จ้า
บรรจุขวด ไปตามยุคตามสมัยครับบรรจุขวดมาขวดละเท่าไหร่ล่ะมันเนี่ย ขวดละเศร้าอันเดียวกันบ่อันยี่สิบ
อันนั้นสิบอ่ะ
ขวดละเศร้ากับขวดละยี่สิบเนี่ยอันเดียวกันเนาะ
จ้า
เออคำมีพออีแม่คำโบราณโบราณเฮาแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นเศร้าเศร้านี่คือยี่สิบบาทอันนี้เศร้าหนึ่งก็คือเศร้าเอาใส่มือเศร้า เศร้าเขาเศร้าปลาเศร้าน้ำเศร้า หนอง
เอาก็มีชิปอันเดียวกัน
เออ เออเก้า อันยี่สิบกับเศร้านี่อันเดียวกัน
จ้า
<laughs> อันนี้บักบักม่วงเชื่อม
ควรจ้า
มะม่วงกวนโอ้ยมะม่วงนักเลงตัวนี้
มันมีหลาย
โอ้ย
อ่า
พันธุ์พันธุ์
หัวเล็ก
เออมันกวน มะม่วงนักเลง กล้วยไข่กุ้งฝอย อ่า อ่าเขาเอิ้นสมพักแป้น
จ้า
สมผักแป้นหรือว่าผักแป้นดอง คุณจะบ่ล่ะผักแป้นผักแป้นนี่เพิ่นเอิ้นอิหยังเหรอ ผักแป้นภาษากลางเพิ่นเอิ้นผักอิหยังเหรอ
แล้วแล้วบ้าน
ขึ้นชายขึ้นชายบ่ กุ้ยชายผักกุ้ยชายหรือขึ้นชายนี่ละประมาณนี้แหละจำบ่ได้ครับพี่น้องขอโทษขออภัยถ้าเอิ้นผิดอันนี้แหนมปลาแหนมงัวคุณแม่ แหนมปลาแหนมปลากายตีนบ่หรือแหนมปลาโด ปลากายปลากายปลาขาวโอ้ปลาขาวซอยปลาแหนมปลาสอยแหนมปลาขาวซอยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่องไหนเนาะอย่าได้ออกช่องไหน
ลำเพลิน Official ครับอ สุขุมลำเพลิน Official ออกทั่วโลก อืม
มื่อนี้วันที่เท่าไหร่
บักมี่บักขนุนแจ้บักขนุนสุก ข่าตะไคร้
เออเออได้ได้เออเอาไปเลยสาม
เอานี่
อืม เงินละสามสิบ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่จาก
ครับผมครับครับ
อบตหัวขวางครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
เอารายงานตัวรายงานตัวออกช่องอมเพิร์น Official ออกทั่วโลกเฮ้ยแต่ผมผู้เอารอๆได้พี่น้องพี่เบา
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชน สวัสดีพี่น้องประชาชนแต่ในพื้นที่ตำบลเฮา แล้วก็ผู้รับเชิญนะครับเนาะ
ครับ ครับครับดูแลความปลอดภัยดูแลความสงบต่างๆอำนวยความสะดวกทุกรูปแบบครับ
ครับผมครับผม
ไปอยู่ ไปเอา
โกสุมสายบริษัทในชุมชนแก่งโกสุม
จ้า
นะครับ
หนึ่งสองสามเอาแม่ออกนะจ๊ะ
กล้วยหอมไง
เออกล้วยหอมใหญ่
ปลูกเองมันบอกคุณป้า
จ้าเพิ่นปลูกเองเบิดค่ะเพิ่นบ่ได้นั่นดอกค่ะ
อืม ขายอยู่เบิดปีเนาะ
ปีก็สั่นละ
อืม
กลับมา
ดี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 
นี่จะเลื่อนเด้อกล่องเด้อ
แก้จัดเราจ้ะมันแตก
อืม
แก้จัดมันสุด
จ้า
อืมปลูกข้าวเชี่ย
กันดักหาบ่ได้
กล้วยที่มัน งามงาม อ่าปลาใหญ่สำต้นนี่เนาะเพิ่งสังเกตเออปลาใหญ่
จ้าพันใหญ่ค่ะ อันพันใหญ่ค่ะมื้อนี้พันใหญ่
ครับครับ หน่อไม้ครับทุกอย่างปลูกเองออกจากสวนพี่น้องเสือกก อันนี้ตำเองตำเอง บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นศาสตร์ทางกรุงเทพเพิ่นเอิ้นเสือ
เมียงอัน
เสือกก
ไหลกับปลูกเอง
กกกับไหลอันเดียวกันพี่น้อง
จ้า
<laughs> ต้อง อธิบายขยายความพร้อม
จ้า
คำอีสานครับครับ
ก็มาเข้านี่เขา
แม่นหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังนี่หน่อไม้
ใส่กับมีค่ะหน่อไม้ค่ะปลาก็มีกบก็มี
น้อยไหมครับแม่นหยังโอ้เบิ่งกันน่ะแม่นหยังบัดนี้
คุณอ่ะ
มึงเห็นไหม
บ่อยู่ต้นนี้คนมักแหม
อะไรค่ะ
รวยลายตัวนี้
เอาเอาด้วยลายด้วยลาย
<laughs> ปลาไหล
เอาอันนี้คือเป็นโอปออันสีบ่เห็นหนา
ปลาไหลเอี้ยนนี่แหละครับ
อันนี้ต้นนี้คุณเจ้ามักแหมก็เจ้าแหม
แมนแมนแมน
ปลากายอยู่ที่เรามักมักปลาไหลตะกี้
ครับครับแมน
กินน้ำเกงมากินข้าวข้าวมากิน
ขายกิโลเท่าไหร่บ่อนปลายาวครับ
ร้อยสองร้อยค่ะ
กิโลสองร้อยค่ะ
โลละสองร้อยโอ้แพง
แต่ว่าแค่มันใจทำให้คุณมันดอก
พ่อซื้อพอพ่อซื้อนั่นล่ะ
ก็คืออยู่
ไปต้มต้มเป็ดเพิ่นเอิ้นต้มเป็ดต้มตัว
เอาเอาไปต้มเป็ด อืม
ต้มยำครับ แล้วก็ แตงช้างแตงกวาเนาะผักกระดนน้ำผักกระดนท่ามเพิ่นเดิน
จ้า จ้า
อ่าผักดองแล้วก็
หวานกรอบจ้าหวานกรอบ
อ่าครับ แล้วนี่เขาโป้งเขาเกียบบ้านเฮาหลายคนหลายคนผู้คนไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นบ่ใครได้กิน
กรอบดีจ้า จ้า จ้า
อยากบ่พี่น้องอยากบ่พี่สาวอยู่ทางเยอรมันทางอเมริกาอยากบ่อันอยากสั่งออเดอร์มาสั่งไปให้น้องเข็มน้องวัดก็ได้ <laughs> ครับ
ปลากระจอง
ผักขั้นจองผักกันจ้อง โอ้ภาษากลางคนอื่นนี่อย่างเนาะบ้านนี่เนาะ
จากเด้อบาท
เออเนาะผักขั้นจ้องผักเอ่อขั้นจองเนาะผักก้านจ้องเนาะหรือจังไดครับอืมผักก้านจ้องผักเออก้านจองก้านจ้องนี่ละ
จ้า
เออคันผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทางภาคกลางก็ได้เออดอกไปลวกไปออมเนาะ
จ้า
ออมใส่ปลาดุกถือกันถือกัน
ลาบ
เออลาบปลาดุกแม่นแม่นเป็นย่ำก็ได้
ลาบก็ได้ จ้า
อืมก้อย
แม่นอยู่
บ่มาน้ำลายออกเว้ย
เอ้ยอยากเด้
อ่าคือเป็นจังซั่นมานี่เว้าเรื่องให้กินซะไม่น้ำลายไหลจังซั่น
กินแล้วเนี่ย
อันนี้หยังนี่คุณแม่
บักกอกดองค่ะแซ่บ
มาหยังเกาะ
กอกมันวะมาดันดอง
บักกอก มาดันมาดันเออ
ขวด
บักกอกมันสิบ่เป็นจังซี่
จ้า บักงอน
เออ
มันยังก็
บักพริกอืมบักมาดันดองมาดันดองมะดันดอง
ดันดอง จ้า
มาดันเชื่อมนั่นละอืม
เออจะใช่ก็สดไปใจ
อืม มันคือ ทั่วโลกเลยครับทั่วโลกเลยช่องลำเพลิน Official
ไปทั่วโลกเลย ยอดเลยจ้า ช่องยังอ่ะ
ช่องอสุขุมลำเพลิน Official
จ้ามา
นี่ล่ะผู้ภาคสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้
อ๋อตัวเป็นเป็นป่ะจ้า
เออผู้เตะนี่แหละตัวเป็นๆผู้เขียนก่อนสาวน้อยกับผู้นี่ล่ะ
จ้า บอกตามตลอดนะ
ป้าจะมามีแต่พวกงามๆแต่เบิ่งไปเบิ่งมาแม่น้อยเนี่ยเอาเอาโฆษณาโฆษณา
อันน้ำไม่สมค่ะทั้งผุนได้กินบ่กัน
เออทางอเมริกาได้ยินพี่สาวทางเยอรมันได้ยินบ่อยากบ่
จ้า หน่อไม้ดองหน่อไม้หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองบ้านเฮา บรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์บ่คือเก่าเด้อพี่น้อง
จ้าบรรจุภัณฑ์
บ่มีเปลี่ยนมือ
บ่มีเปื้อนมือค่ะ
<laughs> ครับครับนั่นล่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืมผู้ใดอยากสั่งไปให้ลูกชายบอกเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับ
เด้อแก้บองแก้บองหรือโลก
ปลาสม ปลาสมนี่ทอดทอด
ผสมไปทอดอันนี้แก้บองค่ะ
อันนี้แจ่วบองลือโลกแจ่วบองมันลือโลกเลยแซ่บคัก
แม่นค่ะ แม่น กับเขาจี้ค่ะเขาจี้
ข้าวจี้กับข้าวจี้เงินล้านข้าวจี้ท่าไข่
จ้า
ถ้า
ใครอร่อยจ้า
บอกมาอยาก
เอาแม่จ้า
น้ำลายไหลเงินเสียผลบ่มีมีแต่แต่อยากเฮ็ดจังได๋สิได้กินได้ซิมบาดนี้เนาะไอ้แม่เนาะเออ
เขาชี้ได้กินเยอะกัน
เอาแม่เรียกแม่บ่ว่าได้ล่ะ
อืม เออบ่ได้ทางปลาปึ้งคือปลาหยังนี่
ปลาปืนค่ะปลาเทโพแก้มช้ำ
ปลาปึ้ง อันภาคกลางเอิ้นปลาเทโพ
แม่
บ้านเฮาเอิ้นปลาปึ้ง
แม่จ้า
เออคันคันแก้มดำๆนี่ปลาปึ้งเนาะ
แม่
อืมคันบ่มีแก้มดำนี่ปลาสวาย
ก็ปลาเกาะ
เออตัวยาว โอ้ ครบ กุ้งปลาแห้งครบครับพี่น้องเนื้ออยู่เนื้อกินเฮา โอ้พี่ อ้าวบ่หันห้างคนเพิ่นว่าปลาปึ้งเพิ่นนี่เพิ่นว่าปลาซี่ ใดมันไหนบ้านนี่บ่บอกไปเลยที่ โอ้ปลาปึ้งซี่เออก็ว่าซั่นแน่ละว่าทางบนว่าปลาปึ้งมาทางนี้มันว่าปลาซี่ซั่นดอก <laughs> เอาสรุปแล้วปลาปึ้งซี่เนาะ ลาบแซ่บๆเด้พี่น้องลาบต้ม เอาซะมามามัดไว้ดีแท้ล่ะ <laughs> ที่ลามมันไว้ติ อืม
ห้าบาทหมด ค่ะ
อืมอันนี้พริก พริกถุงเท่าใดเนาะครับนี่พริกแห้งเฮานี่
ยี่สิบบาทแม่นบ่ล่ะ
พริกแห้งถุงเท่าใด
สามบาทพริกแกงยี่สิบ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
อืมถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่สิบบาทอ่ะ
ปลาร้าสดครับบรรจุถุงไว้เรียบร้อย
ตลาด
ใส่ตำบักหุ่งเอาไปบองได้
อันนั้นน้ำจิ้มมันมีสองขีด
จ้า
เอาเอาของพ่อใหญ่
เอาไปบอง
ตลาดแอลแอลออกมา
เอาอันนี้ ละลาดเลยบ่หรือว่าแยก
บาทต้องหมดเขากะสิมาต้องกันหมดตัว
อืม การซื้อการขายแลกเปลี่ยนได้อยู่ในกินพี่น้องตลาดอบตอสกต มหาสารคามมื้อนี้เป็นมื้อเปิดมื้อแรก อ่า เจ้าภาพก็คือบ้านแกงโกสุมทั้งสามหมู่ เป็นมาเป็น สถานที่เป็นเจ้าภาพให้ นะครับ จากหน่วยงานข้าราชการจากหลายๆหน่วยงานมาเป็นพี่เลี้ยง มาซอยกัน ก็ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับจังใดจังใดก็ ขอบคุณขอบคุณสนับสนุน ตอนนี้อซุมก็รู้สึกว่างานรัดตัว งานรัดตัวครับ อ่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ชมชมตลาดก่อน <laughs> ค่อยเข้างาน <laughs> สวัสดีค่ะ
ก็กันนี่แหละ ครับครับผมครับครับ ดอกเตอรสศิธรนะครับดรสศิธรเป็นเป็นอ่านักวิชาการเกี่ยวกับเกษตร
อาหารสัตว์ค่ะ
อาหารสัตว์ด้วยนะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับของลำเพลิน Official
สวัสดีค่ะ ชื่อสศิธรจอดจงนะคะ นักวิชาการสัตว์บาลอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์มหาสารคามนะคะเชียงยืนค่ะ
ครับ ครับผม เอ่ออยู่แก้งโกสุมครับแก้งโกสุมตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัย อ่าพี่น้องเพิ่น อ่า อืม คลื่นบ่ดีเน็ตบ่ดีบ่นี่
อันหัวเขาว่า
อ่าสวัสดีครับอสุขุมวิหารสวัสดีครับ <laughs> เอ่อพี่น้องเพิ่น ทักทายมาอยู่ตรงไหนอสุขุมนะครับอยู่ที่ตำบลหัวขวางบ้านแก้งโกสุมหมู่แปดหมู่สิบแปดนะครับตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม แล้วก็ แม่ขนมครก ใส่ใจครับใส่ใจครับแน่นอนเลย <laughs> แม่ปานแม่ปานแม่ปานเข็มกมลชัย โอเคครับขอบคุณนะครับและสวัสดีแม่ปานน้ำเด้อนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ทักทายกันเข้ามาสวัสดีทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขนะครับจากคุณ จอบ่เคยเจ็บปานใดครับคุณมนัสบอกนะครับคุณมนัส รักษาบ้าคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง นะครับให้ แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายใดๆอย่าแผ่วพานนะครับขอบคุณก็เหมือนกันท่านก็เหมือนกันครับขอให้รับสิ่งดี ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ออสุขุมลำพูน Official ดนๆเทียมีโอกาสได้โพสต์ได้ ไล่ทักทายพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ยากยากพี่น้องทั้งงานราชงานหลวง หลังจากนี้เลิกจากนี้นะครับเก็บชิ้นของแล้วก็สิไปป้าน้องๆ ซ้อมร้องซ้อมรำกันต่อ จังใดจังใดกะซอยเบิงซอยแย่งได้ครับล่ำเรื่องไม้ปีนี้นะครับ โดยการประพันธ์ของตัวผมเองนะครับสุขุมพุทธเฉียวสุขุมมิหารหรือว่าสุขุมลำเพลิน Official นะครับเมียนอกสมรสบทบาทการแสดงนักแสดงแต่ละผู้ละคนสิเป็นจังใด ไปเบิงไปชมไปให้แรงเชียร์แรงใจกันหน้าเวทีนะครับ หนุ่มเชมรับบทอะไร หนุ่มวัดรับบทอะไรน้องก้อยรับบทอะไรพี่น้องสุดสายใหญ่รับบทอะไร กะไปติดตามและให้เลี้ยงเชียร์แรงใจกับน้องๆสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นน้องปันปันรับบทนี้หยัง พระเอกต้นรับบทนี้หยัง นะครับหลายผู้หลายคนแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จังใดกะไปเบิ้งไปชมไปเชียร์แล้วก็ลุ้นกันแต่ละคนแต่ละท่านจะ รับบทบาทแล้วแสดงได้ดีขนาดไหน ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ของว่ามาหมองเก่า
ไล่สดที่ไอ้
ครับครับ ท่านผู้ช่วยอะไรงานตัวจักบาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุธัญญาถาวสุดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านใหญ่โกสุมหมู่แปดค่ะ
ครับรายงานตัวครับเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลความสงบตรงนี้แล้วก็ดูแลความปลอดภัยเอื้ออำนวยความสะดวกต่างๆเป็นเจ้าของสถานที่นะครับ ตอนนี้รอ การเปิดงานนะครับจากท่านประธาน อ่าท่านประธานผู้ใดสิเป็นผู้เปิดงานประธาน
มาจากประเทศลาว นั่งอยู่นี่ประธานมาจากประเทศลาวสปปลาว
เอ่อ โอ้จี
จ้ะ
อืมครับครับครับ เป็นมาจากเมืองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ มาเป็นประธานเกี่ยวกับตลาด อบตสกตใกล้บ้านตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ไม่สวยดอก
แม่ปานขอบคุณสวัสดีอสุขุมไลฟ์บ่อยๆเด้อครับอสุขุมมาให้กำลังใจตลอด เสมอครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮา ก็ถ้าขาดหายไปยังไงก็อย่าว่ากันนะครับมันยากมันยุ่งว่าใครมีเวลาก็สิพยายามทักทายกับพี่กับน้องอยู่ตลอดอยู่นะครับบ่ได้หายหนีไปไสงานมันรัดโตนะครับงานมันรัดโต ช่วงจังหวะ ที่ผ่านมาเฮาบ่ได้หลับได้นอนครับเน้นเขียนก่อนลำอาทิตย์หนึ่งครับ อ่าแล้วพอดีแล้วพอดี อ่าสัวสิแล้วสัวสิเรียบเรียงเขาเล่มให้น้องๆเพิ่นก็ เมื่อยล้าหลายเติบ อันนี้พี่สาวครับพี่สาว
ว่าเราว่าเราก็กิ๊กนี่ล่ะว่าเราเขาด่าเด้อ
อ่าพี่สาว บอบอบอครับมีแต่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเขาออกทั่วโลกเลยคุณพี่เออ
แม่นใช่ล่ะ
เออ เอารายงานตัวเนี่ยสาวสวยๆชื่ออะไรเอ่ยหาผู้บ่าวเบิ่งยุ่นบอกชื่อพี่
โอ้ยเจ๊อยากเห็นแต่ผู้เบาแหมเอาเอาเห็นบ่
ที่อยากจะผู้บ่าว หาพอผู้บ่าวฝรั่งคนมาสนจิตสนใจหาคนเบิ่งมุ่นเด่นเนาะอืม
เออแม่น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  ไม่เห็นหน้าก็บ่เห็นนี่ว่า
ว่าเขาออกเออเขาออกทั่วโลก
เห็นไหนก็ล่ะ
ที่ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดยังอยู่อยู่เนาะโควิดก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าบางกูบางคนก็ก็
ยังแด่บ่หลาย
เอ่อบ่บ่ปานใดแล้ว เพราะว่าทางประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ถือว่าธรรมดาแต่ว่าทุกคนก็ต้องรักษาตัวเองดูตัวเองอยู่เหมือนเดิม
ตามไอ้
นะครับ
อันเทื่อ
อืมเพราะว่าเปิดหน้ากากได้แล้วเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
มันก็บ่อยากเปิดนี่
อืม แต่ว่าโรคอิหยังดอกอยู่บ้านซื่อก็เศร้า
แม่น
โรคอิหยังสิให้ว่าจังไดล่ะเนาะ โรคอยู่โรคขี้คร้านต้องคนเข้ามา
เพิ่นเปิดงานไปเนี่ย
แม่น
โรคอยู่บ้านซื่อก็เศร้า
เขางามบ่
ยังครับยังบ่ทันได้เปิดยังบ่ทันได้เปิด
เขางามบ่
เปิดนี่เนาะ
เขาก็งามอยู่คุณพี่งามอยู่ครับ
มีแต่หญ้าบ่
ใครตัวทางผิวอื่นน้ำมันแต่งน้ำได้บ่คือทางโคกเด้
โอ้ยจะมาบอกแต่งไว้มันก็ไหลไกลน่ะหญ้าน้ำ
จักแล้วทางโคกมันแต่งบ่ได้คือทางพี่แม่
ฮะ
<laughs> น้ำไหลบึนๆอยู่แม่อยู่คลองแม่แล่นผ่านมาแม่
เออแม่น
พี่
ให้ละถ้าไกลเฮาไปหยัง
นี่ท่านเจ้าหน้าที่เพิ่นมางั้นแล้วคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมาทางพี่พี่น้องตอนนี้พี่น้องกำลังมาทยอยทยอยมาเบิ่งสินค้า อ่าพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุข กลุ่มงานอสมแต่ละหมู่เพิ่นก็มาดูแล พี่น้องนะครับคัดกรอง ถือว่าเป็นเจ้าที่ร่วมกันนะครับ สำหรับการไลฟ์สดนะครับก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับขอมาสู่เต็นท์มาสู่ บูธสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของดอนกลอยซึ่งอสุขุมลำเพิ่น OFFiCIAL หรือว่าอสุขุมบุญเชียว เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ท่านได้อ่านอยู่